There ain't a cloud in sight.
เย้
เอาละค่ะวันสุดท้ายแล้วจ้า
จ้าแน่นอน
จ้าสิบแปดนี้
อ่ะช่องทางร่วมช่องทางร่วมสนุกกับเรานะคะ ก็ง่ายๆเลยเพียงพิมพ์แปดนะคะ หรือว่าอยากจะส่งข้อความมาพูดคุยกับเราก็ได้นะจ๊ะแล้วก็ส่งมาที่เบอร์
ได้ สี่เจ็ดสี่เจ็ดพันสี่เจ็ดสี่เจ็ดพันนะคะผู้ชมอย่าลืมวันนี้วันสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนนะคะที่มีโชคนะไปดูดวงมาก็ดี
อืม อือฮึ จ้ะ
ดูลายมือตัวเองโอ้ยดิฉันรู้สึกว่ามีโชคฝันดีก็ตามไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่แปดแปดฉันซื้อไม่ถูกสี่สี่ฉันไม่แม่น
เออ นะคะ อ่ะ
ลุ้นรับบีบีมันเบิ้ลเหมือนกันไง
ถูกต้อง อาจจะได้เหมือนกันบีบีเออ
บีบีเอ อ
ครีม
ครีม
บีบีครีม
นี่เราเล่น Facebook มีคนบอกว่าเป้าพี่ทำงานอยู่ที่นู่นนี่นี่แบบทรีบอร์ดแบนอะไรเงี้ยบอกอุ้ยพี่ลดเนาะครีมใช้ดีปะล่ะแบบบีสามตัวมารวมกันอะไรเงี้ยเขาก็ด่ากันถม Facebook แล้วจ้า
เออ จ้ะ อ๋อเหรอ ด่าเลยใช่ไหมอ่ะ
เธอจะเล่นอะไรเธอก็นิดนึง
อ่ะย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมอยากให้ได้กันมากๆเลยวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ยังมีสิทธิ์นะส่งเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะ เพราะว่าประกาศผลผู้โชคดีหนึ่งท่านในรายการร้อยแปดทรงเครื่องนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
รายการร้อยแปดทรงเครื่องช่วงประมาณหกโมงห้านาทีเจแน
ใช่ประมาณนั้นแหละ
นกับพี่เอ็มหัวโตรออยู่นะจ๊ะ
ใช่แล้วเลิศเลิศทั้งสองคนนะ
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่ะมาถึงช่วงนี้ค่ะผู้ชมก็คือหลายๆคน อยู่บ้าน
จ้ะ
ก็คงจะได้รับฟังข่าวนี้มาบ้างแล้วนะคะนั่นก็คือคุณเคนธีรเดชแล้วก็คุณหน่อย
อืม จ้ะ
นะก่อนหน้านั้นอีกคือหลายๆเดือนมาแล้วดิฉันจำไม่ได้ว่ากี่เดือนมาแล้วก็เคยโดนโดนขึ้นบ้าน
เออขโมย
นะอันนี้ก็เดี๋ยวโดนขู่อีกก็คือได้ข่าวก็คือได้เห็นภาพภาพข่าวแล้วนะคะว่ามีผู้ชายชราคนหนึ่งค่ะด้วนด้วยนะนั่งรถเข็นนะคะเขียนจดหมายไปข่มขู่แล้วก็ส่งไปหลายๆคนด้วยนะคะรวมถึงคุณเคนแล้วก็คุณหน่อยนุ้ยนี่ธีรเดชนะคะแล้วก็คุณบุษกรวงพัวพันธ์นะคะที่ยงที่อยู่อะไรรู้หมดเลย
อืม อืม ค่ะ นี่ เป็นภาพ ดูมีการศึกษานะ
เออแล้วก็ในจดหมายเนี่ยนะคะผู้ชมตามที่ตำรวจออกมาเนี่ยนะคะก็บอกว่าน่าจะไม่ใช่ลุงคนนี้ทำคนเดียวแน่เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะเพราะว่าเขียนไทยคำเออเขียนไทยคำอังกฤษคำด้วยนะคือแบบว่ารู้ภาษาดีอะเขียนหนังสือเป็นอะเออ
เนี่ยเหรอคนนี้เหรอ ค่ะเออ
นะคะก็คือรีดหวังที่จะรีดเงินหนึ่งแสนบาทนะคะแต่ว่าตอนนี้จับได้แล้วล่ะชายวัยอายุ
เออ ค่ะ
หกสิบสามค่ะขาพิการนะคะ
จ้า
ก็บอกว่าคือฉลาดด้วยนะ
อือหือ
บอกอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติว่าตอบรับโอเค say yes แล้วให้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาพิมพ์ เค เอ็น แล้วก็โอเคแล้วก็ส่งตาม เอส เอ็ม เอส นั้น
อืมคือแบบว่าเคนหน่อยโอเคแล้ว
นะคะ ถูกต้องก็คือให้ส่งเงินมาถ้าไม่ส่งเงินมาตามที่ตัวเองกำหนด
โอ้ อือหือ
จะ คือน้องคุณเนี่ยจะไม่ปลอดภัยลูกชายอ่ะ
เหรอ
เออข่มขู่ขนาดนั้น
ขนาดนั้นเลย
แล้วก็มีการร่อนจดหมายไปยังคุณกาละแมคุณเอิร์กพรหมพรแล้วก็มีข่มขู่
ค่ะ โอ้โดนกันหลายคนนี่
หลายคนโกตีด้วยนะคะโกตีด้วยหลายๆคนที่แบบว่าคือดูเสียๆหน่อยมีเงินมีเงินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุณคุณกาละแมคุณเอิร์กเนี่ยมีการข่มขู่ว่ามีคงมีคลิปด้วย
อ๋อ เออ อืมจริงเหรอ
เออ
มีคลิปด้วยเหรอ
แต่ไม่ใช่คลิปโป๊อะไรนะแต่เป็นคลิปที่แบบถ่ายไว้ในโทรศัพท์โทรศัพท์หรืออะไร ข่มขู่อะแต่ว่าก็คือหลายคน
นี่มันเหมือนมัน เหมือนเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะว่าป่ะ
ก็นั่นไงตำรวจสันนิษฐานว่าลุงคนไม่ทำคนเดียว
เออ
คงไม่ทำคนเดียวแน่ๆเพราะว่าคือไอเดียแบบนี้มันยังไงอะแบบ
เออ
มันน่าจะมีขบวนการอะใช่ไหมเพราะว่าหลายๆคนจริงๆแล้วถ้าต้องการที่จะเอาเงินหนึ่งแสนบาทเพื่อไปไปตั้งตัวเนี่ยลุงคนเดียวก็คือโอเคแล้วอะ
อือฮะ ค่ะ ถูก
ใช่ไหมแต่นี่คือร่อนหลายคนมากๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็แสดงความยินดีกับ
อ่าฮะ
คุณตำรวจแล้วก็ผู้ที่โดนร่อนจดหมายด้วยว่าจับผู้ร้ายได้แล้วนะคะเบื้องต้นเดี๋ยวก็คงจะสืบสาวราวเรื่องเลยว่ามีใครอยู่ข้างหลังอีกบ้างอย่างไรนะคะ
อืม ได้แล้วเรียบร้อย อ่า คนเดียวหรือเปล่าหรือช่วยกันทำนะคะ
ใช่ แล้วก็ตำรวจไทยเนี่ยก็ฉลาดไม่แพ้ตำรวจฝรั่งนะ
จ้ะ
ตำรวจไทยซ้อนแผนค่ะให้โอนเงินเข้าบัญชีให้ให้โอนเงินเข้าบัญชีนี่เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
อืม คือตำรวจอะเป็นคนโอนเงินเข้าบัญชีของตาลุงนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือซ้อนแผนให้ให้ลุงเนี่ยโอนเข้าบัญชีตำรวจถูกปะคะ
ตำรวจโอนเข้าบัญชี
อ๋อตำรวจโอนเข้าบัญชีโทษทีตำรวจโอนเข้าบัญชีตะลุงนี้เออนะคะ
เออ เออฮะ จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านตรงนี้นิดนึงตำรวจได้ซ้อนแผนโดยให้คนร้ายเปิดบัญชีธนาคารรอไว้เพื่อโอนเงินให้
อืม
กระทั่งทราบว่าเป็นบัญชีของธนาคารแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะจากนั้นก็มีการโอนโอนเงินเข้าไปจำนวนหนึ่งเมื่อคนร้ายไปเช็คยอดเงินนะคะโอนที่ตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเพื่อเตรียมจะกดเงินออกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่จึงได้ภาพผู้ต้องสงสัยจากกล้องวงจรปิดของตู้
อือหือ
เอ ที เอ็ม นั้นนะคะก่อนจะสืบพบว่านายสินธรเออตะลุงคนนี้ชื่อนายสินธร
อ๋อ สินทร
หนีมากบดานที่บ้านเช่าในจังหวัดปทุมธานีจึงเข้าจับกลุ่มตัวโอ้ยฉลาด
โอ้โหด้วย
ฉลาดมากฉลาดมาก
อ๋ออยู่แถวปทุมแต่ว่าบัญชีเนี่ยคือเป็นบัญชีที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ใช่เขาหนีมากบดานหนีมากบดาน
ต้นหนีมาหนีมาอืม
เท่าที่จำได้เขามีคดีมาก่อนใช่ปะมีคดีอะไรมาก่อนสักอย่างหนึ่งแล้วก็หนีมากบดานที่ปทุมธานี
ยกเยอะยกยอกเยอะยักยอกเงินเออแหม
เออกองทุนหมู่บ้าน
ไม่มีติ่งโป๊ช่วยเลย
<laughs> ยักยอกเงินหมู่บ้านจำนวนห้าล้านบาท
<laughs> เออ ห้าล้านบาทโอ้โหเยอะนะ
อืมนะคะแล้วก็เออนี่ไงข่มขู่เอชัยยาด้วย
เคยส่งไปเหมือนกันจดหมายเหมือนกันใช่ไหม
เออเพื่อเรียกเงินห้าหมื่นบาทมาแล้ว
โอ้ย
นี่ไงทีนี้คนที่เคยเป็นเขาเรียกอะไรนะทางกฎหมายอะ ที่เคยโดนเคยอะไรก็ออกมานั้นก็เลยเออคนนี้แหละคนนี้คนนี้แหละก็เลยออกมา
อืม อ๋อ นี่ไงอย่างนี้ไงแสดงว่าเขาเคยทำพอทำปุ๊บเนี่ยมันก็ติดเป็นนิสัยพอติดเป็นนิสัยปุ๊บเนี่ยก็คิดว่ามันต้องมีคนแบบว่าใจอ่อนและยอมให้กลัวชีวิตตัวเองไม่ปลอดภัยอย่างนี้นะก็เลยแบบว่าคิดว่าได้ใจไงเอาอีกเอาใหม่พอขัดสนเมื่อไหร่ทำอีกอย่างเงี้ยเออ
ต่อกัน อืม ใช่ นั่นไง เออ เออ นั่นแหละอ่ะเอาละค่ะก็คือเอ่อข่าวที่ทำให้สะเทือนใจสะเทือนอารมณ์ไปแล้วนะแต่ว่าหนุ่มเคนก็ยังมีข่าวดี
อือฮึ จ้ะ อืม
มาในช่วงสงกรานต์เช่นเดียวกันนะคะได้มีข่าวร้ายที่แบบทำให้ไม่ไม่ให้ไม่สบายใจแล้วก็ยังมีข่าวดีนั่นก็คือว่าได้รับรางวัลพ่อตัวอย่างนะคะเอ่อทาง
ค่ะ อืม
บอกว่า เอ แบค Poll นะคะชี้วันครอบครัวประชาชนชูนายกนะคะพ่อตัวอย่างแล้วก็ดาราเคนธีรเดชด้วยนะคะ
ค่ะ
ศูนย์วิจัยความสุขชุมชนมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเปิดเผยวิจัยเชิงสำรวจค่ะเรื่องรณรงค์ส่งเสริมสถาบันครอบครัวแล้วก็คุณพ่อตัวอย่างกรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนอายุ สิบสองถึงสามสิบ ปีค่ะ
อือหือ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะคะจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ครัวเรือน ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ก็พบว่าประชาชนร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสาม เทคะแนนให้กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นพ่อตัวอย่างขณะที่กลุ่มดารานะคะก็พบว่าร้อยละ
อืม
หกสิบหกจุดหนึ่ง เยอะกว่านายกอีกอะ
โอ้โห เออใคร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 
คุณเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์จ้า
ว้าว
เป็นคุณพ่อตัวอย่างนะคะแล้วก็รองลงมาก็คือคุณอาสมบัติเมธานีนะคะคุณนกฉัตรชัยเปล่งพานิชซึ่งก็
กันไหน เออ อือหือ
โอเคโกเชะนะว่าเหมาะสมแล้วก็สมควรที่จะได้รับรางวัลนี้
อืม จ้ะ อ่าก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะแสดงว่าเออ
น่ารักอ่ะ
เนาะอันประชาชนก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของพวกเราทุกๆคนนะนะคะ
ใช่ เป็นการสันนิษฐานว่าถ้าเคนธีรเดชลงสมัครสสและเลือกตั้งเป็นนายก
จ้ะ อือหือ
มีสิทธิ์ได้ไหม หกสิบหกจุดหนึ่งเลยนะ
<laughs> เอออาจจะได้นะเฮ้ยแต่มันก็ต้องดูกันไปหรือของแบบนี้ไม่ใช่แบบว่าเอาความชอบส่วนตัว
เนาะ เออ
เราก็ต้องดูด้วยผลเอ่อสังคมส่วนรวมนะคะต้องดูหลายๆอย่างคุณเคนเขาอาจจะมีความสามารถเฉพาะทางในเรื่องการแสดงเฉยๆแต่เรื่องแบบว่าทางการเมืองเนี่ยอ่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ การบริหารอาจจะแบบเฮ้ยไม่ถนัด
ถูกต้องอาจจะบริหารทั้งครอบครัวไปก่อนนะจ๊ะครอบครัวครอบครัวลูก
เออ บริหารเสน่ห์ให้แฟนคลับไปก่อน
อ่ะถูกต้องนะคะอ่ะจบข่าวดีๆไปนะคะก็
จ้ะ
ตอนนี้ก็พ้นไปแล้วกับคุณลุงสินธรที่แบบว่านะทำตัวแย่ๆแบบนี้ไม่ไหวเลยนะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ
เอาลุงสินธร ใช่ พอฟังข่าวลุงสินธรฉันนึกถึงเรื่องมานะมานีจันทรไง
จะมันเกี่ยวอะไร
จันทรเป็นแบบเป็นโปลิโอแล้วก็เคยแบบไปขโมยขโมยของอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ๋อเหรออุ้ยจำได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยจำได้อ่ะ
เออไอปิติมานีชูใจอะน้องเกิดไม่ทันหรอกมั้ง
เออน่ารัก บ้านอยู่ใต้ได้กินปลาทะเลเยอะ ความจำดี
ฉลาดฉลาดอ่ะ
ใช่
ต่อไปนะคะเป็นอีกหนึ่งข่าวเลยละกันนะคะกับหนุ่มนิกกี้นะคะดึงเอมมี่เอมมี่นี่งงงนะเอมมี่ไหน
เออ
อ่ะเอาเอานิกกี้ก่อนนิกกี้ไหน
นิกกี้เก้านิ้วจ้า
อ่ะถูกต้องเป็นที่รู้กัน
อันนี้จำได้เวลาดูนิกกี้นี่นะจะดูตาเปล่าไม่ได้ต้องใส่แว่น
เออ ทำไมคะ ทำไมเดี๋ยวตากุ้งยิงเนี่ย
คือแบบตายแล้วแม่เจ้า
เขาเก้านิ้วจริงเหรอ
แม่เจ้าเก้านิ้ว
เออกระเทยเอมมี่นะคะนิกกี้เก้านิ้วเนี่ยดึงกระเทยเอมมี่เนี่ยนะคะสร้างหนังแผ่นลือรั่นหวังแฉซุปตาไฮโซ
อ๋อ แรก
หลายคนก็เลยบอกว่านี่นี่รูปให้ดูข่าวเอวมากข่าวข่าวโบ๊ะอะทำไมถึงแบบได้ข่าวขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเคยเห็นไหม
ฉันไม่เห็นตัวจริงเห็นตัวจริง
เคยเห็นเนาะ
ที่งานนั้นไงเซ็นทรัลเวิลด์ไง
เออเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมเออเห็นเหมือนกัน
ไม่ได้ขาวโบ๊ะขนาดนี้แต่ว่าหน้าชีเนี่ยเหมือนแพทณปภามาก
เหรอ
นับวันนะ
เออ รางวัลยิ่งเหมือน
ไม่รู้ไม่รู้ชีเหมือนแพทหรือแพท
คือแพทไปเหมือนชีหรือเปล่าเออนะคะอ่านี่เขาก็บอกว่าก็จะมีการเปิดทำหนังการไทเล
เอ อ นั่นน่ะ
MOVIE เรื่องสี่ลุมหนึ่ง
เออ
ได้ไม่นานนะนิกกี้เองนะคะเพิ่งเปิดกล้องไปเพิ่งเปิดกล้องเรื่องหนังเรื่องนี้นะคะแล้วนิกกี้เก้านิ้วเองเนี่ยเขาก็ขอเปิดกล้องหนังอีกเรื่องนึงเหมือนกันนะคะก็พูดแบบให้ข่าวไปว่าเขาเองเขาก็อยากจะทำหนังเรื่องนี้
เออ จ้ะ จ้ะ
โดยนำชีวิตกระเทยเอมมี่เนี่ยนะคะเอ่อมาตีแผ่ฉะตีแผ่ข่าวเนี่ยแหละค่ะทุกเรื่องราวลงในแผ่นหนังเรื่องนี้นะคะซึ่งวงการบันเทิงเขาก็ตกใจเพราะว่าเขาบอกว่าให้ข่าวมาว่าหวังแฉซุปตากับไฮโซ
อืม อืม ค่ะ อุโลด
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอาเอมมี่กระเทยเนี่ยมาเล่น ไอ้ซุปตากับไฮโซเนี่ยจะเป็นอ้ำพัชราภากับคุณโน้ตหรือเปล่า
เออ คือเล่นเป็นทุกตัวเหรอ
เออ
เล่นเป็นทุกตัวซุปตาหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่คือเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฟังต่อนะเขาบอกว่าก็ยังนิกกี้เขาพูดว่าไม่พลาดพิงถึงรายบุคคลนะว่าใครบ้างนะคะงานนี้ก็ต้องมีฉากเคลียร์นางเอกซูเปอร์ซูเปอร์สตาร์อย่างแน่นอนคือ
อืมอืม อืม จ้ะ อือฮึ
เอมมี่เนี่ยอาจจะเล่นเป็นตัวของเขาแต่ว่าอาจจะมีหนึ่งในเนื้อเรื่องหนังเรื่องนั้นคือตัวนำนำอาจจะมี
อ๋อ อ๋อ
ตัวที่แบบว่าคล้ายๆคุณอ้ำแน่นอนเพราะว่าเอมมี่เองคือ คือเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตีแผ่ชีวิตกระเทย
อ๋อ
เออตีแผ่ชีวิตกระเทยโดยเอมมี่เนี่ยเล่นเป็นตัว main ถูกป่ะพอเล่นเป็นตัว main เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องการเผยแผ่ชีวิตแบบซุปตาไฮโซในวงการ
คือออกมาเมาส์มอยมาแฉ
เออ
ชีวิตซุปตา
อ่ะอาจจะเป็นช่วงหนึ่งในชีวิตของเอมมี่ที่จะมีซุปตาคนนี้เข้ามา
อ๋อ
เออเอมมี่อาจจะไปไปได้ไปคุยกับแฟนเขาอะไรอย่างนี้เออ
กุ๊กกิ๊กคนนี้ คนนี้เข้ามาพัวพันเออ
เออนิกกี้เขาเลยบอกว่ามันต้องมีฉากนี้แน่นอนนะคะแล้วก็
โอ้ ยอยากดู
หนังเรื่องนี้นะคะเพราะว่าที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องมีแบบว่าอ้ำอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนไม่ได้ติดตามข่าวไง
เออเออเออ เออมันเป็นยังไงอะ
ก็คือว่าเอมมี่เขาเคยมีข่าวกับคุณโน้ตแฟนคุณอ้ำ
แม่เจ้า
ว่าคุณโน้ตเคยพาคุณเอมมี่กระเทยเนี่ยขึ้นคอนโด
จับผิดตัวหรือเปล่าเพราะหน้าละไม้คล้ายคลึงกัน
อะไรอย่างนี้ เออไม่คล้ายเลยนะเออ
แต่ทำไปทำมาบางทีเอมมี่อาจจะขาวกว่าอ้ำนี้
<laughs> ถูกอันนี้ใช่อันนี้ใช่จริงเขาก็เลยบอกว่าโน้ตเขาก็มีแบบว่าหลงใหลในความขาวความที่แบบว่าสวยเป๊ะเอมมี่ก็เหมือนผู้หญิงอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ นั่นไง เออ เขาสวยจริงนะเธอ
สวยสวยอยู่หุ่นเหินนี่เชะเลยใช้ได้เลย
สวยนะ เป๊ะเลยล่ะ
นะคะก็มีข่าวเคลียร์กันไปเรียบร้อยคือ
อืม
คุณอ้ำเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วหญิงแท้ๆอย่างเราจะแบบว่ายอมแพ้หรือว่าสู้กระเทยไม่ได้ได้ยังไงเออคราวนี้นิกกี้เขาก็เห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นกระแสอยู่เขาก็เลยจับเอมมี่เนี่ยมาเล่นหนังเรื่องนี้เออหนังของเขาเองเป็นโปรเจกต์หนังเรื่องใหม่ของเขานะคะซึ่งเขาบอกว่าบริษัทของผมนะครับตอนแรกผมกะจะเอาเข้าโรงใหญ่เลยครับแต่ด้วยเพราะอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่พร้อมนะทำเป็นหนัง
เออ ใช่ เออ เออ
telemovie ไปก่อนดีกว่าอีกอย่างผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยนะคะเออนะครับ <laughs> เฮ้ยผิดนะครับ
เอาอะไรสักอย่างเอาสัก
เรื่องนี้นะคะน่าจะเป็นหนังที่แม่บ้านเนี่ยให้ความสนใจมากกับกลุ่มวัยรุ่นเลยตัดสินใจทำลงแผ่นไปเลยหาซื้อง่าย
จ้า เออ โอ้เสียงนี้ดีกว่าเสียงนี้ดีกว่า
เออ <laughs> หาซื้อง่ายนะคะแล้วก็ซื้อมาเปิดดูที่บ้านได้แล้วก็เก็บไว้ดูได้หลายๆรอบด้วยนะคะเขาก็บอกว่าแน่นอนนะคะคุณภาพของหนังเนี่ยระดับหนังเข้าโรงแน่ๆนะคะในเรื่องของตัวนักแสดงก็คงหาไม่ยากนะคะก็เอาเอมมี่นั่นแหละที่เป็นเจ้าของข่าวมาเล่น
อ่า เออ อืม
นางเอกก็มาเล่นเป็นนางเอกเองแล้วก็มีคุณแม็กโดมอนโดมอนแมนหนุ่มโดมอนแมนเนี่ยนะคะ
จ้า งาน
คนนี้หล่อมากถูกถูกใจมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะทาบทามมาเป็นพระเอก
อ๋อ
เออแล้วก็ ถามว่ากลัวมีผลกระทบกับดาราคนอื่นไหมที่จะหยิบมาเล่นหยิบมาแฉในหนังเรื่องนี้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาก็ต้องดูก่อนแล้วก็ปรับบทให้เป็นกลางมากที่สุดนะคะไม่แบบว่าเอ่อใส่ใครมากเกินไปเพราะเดี๋ยว
อืม อืม
เดี๋ยวเอ่อหนังเรื่องนี้จะเป็น